นี่
สวัสดีครับ
ดีใจดีใจวันนี้น้าติงกลับสู่ Thailand Game Show อีกครั้งหนึ่ง น้าติงก็มาดีลูกศิษย์กันลูกศิษย์กัน ลืมเล่า
รู้จักมาตั้งแต่ ตัวขนาดนี้ นอนมา
สุดยอดเลยประทับใจมากจำช่วงเวลาในการสอน
สบายดีครับ
หนังสืออาจารย์ชัชชาติได้ไหมครับน้าติงครับ
ก็เห็นมาตั้งแต่ม.1 นะ ใช่ไหมใช่ป่ะครับ ก็ผู้ว่าก็ดูแข็งแรงขึ้น
เยี่ยมเลยเดี๋ยววันนี้น้าติงช่วยพากย์ให้พวกเรานะเอาเป็นว่ากีฬาเทนนิสเนี่ย
โอ้โห ขยันมากๆนะ สอนกระบี่กระบอง จำได้เลยโอ้โห
ย่อชินยงเจ้าของเนี่ยฮะ
ฝาแฝดฝาแฝดตีกระบี่ใช่ สอนกระบี่กระบองครับนะฝึกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
นี่คือที่สุดแห่งชีวิตการทำงานนะครับ Lifetime Achievement Award ประจำปีนี้ 2022 ครับ Thailand Game Show ขอ Present น้าติงอาจารย์สุวัฒน์กลิ่นเกษรครับหวังว่าทุกท่านที่ติดตามผลงานตลอด 40 ปีจะได้รับความประทับใจอย่างสูงสุดในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติน้าติงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียนเชิญนะครับแสนดีนะครับแล้วก็ปอวสุกลิ่นเกษรด้วยนะครับลูก ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกท่านนะครับ นี่เปิดเผยเลยว่าเรื่องนี้ปิดบังไม่ เขาเรียกว่าเป็นความลับสุดยอดเลยไม่ได้บอกน้าติงมาก่อนนะครับเชิญแต่ว่ามาร่วมงานนะครับมาเป็นผู้พากย์ให้หน่อยนะครับน้าติงได้ทราบวันนี้วินาทีนี้พร้อมกับพวกเราเลยนะครับยินดีกับน้าติงมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอย่างมากปรบมือเป็นเกียรติทุกคนและขอบคุณผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ชัชชาติสิทธิพัฒน์ ครับ ปิดพิธีปิด จบท้ายพิธีปิดอย่างชื่นมื่นเดี๋ยวไปเจอพิธีปิดกันอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ21 22 และ 23 ตุลาคมศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ Exhibition Hall 3 และ 4 สนุกกันกับความฝันและจินตนาการของ Thailand Game Show สวัสดีทุกคนนะครับขอให้มีความสุขกับงานครับ
โชว์ครับจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับเพื่อน เบื้องต้นในวันนี้ก็จะมีพิธีเปิดก็อาจารย์จะได้เดินชม บูธต่างๆนะครับ ภายในงานด้วยครับ
ทุกท่านครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ งานนี้เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเสมอฮะ มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเสมอนะครับเดี๋ยวเรา นั่งก่อนได้นะฮะนั่งก่อนได้อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ ผับยังไม่เลิกนะฮะครับพี่ครับ เอามา ผมมีสิ่งหนึ่งครับที่